น้องมันนี่เดินไปเดินมาอยากออก โอ้สภาพแดดร้อน หนูจะออกไปไหน ฮะ เดินสวนสนามอยู่คนเดียว แดดแรงมากเลยลูก ร้อนแบบตับแลบอ่ะ ร้อนตับแลบ พี่ดีไม่สนแล้วพี่ดีหลับแล้วนะ มันนี่นอนไปเลยมันร้อนมากเลยลูก หลับหลับไปเลยนะลูกนะ คนจ่วยของแม่นะ มานี่ พี่ถี นึกว่าขึ้นนอนกับพ่อ ไม่มีใครลูก หาใคร ไปหนูเข้ากรงเลย พี่ถีมาเข้ากรงเลยมา ขึ้นนอนเลยลูก ปึ๊บ ขึ้นนอนข้างบนเลยเหรอ ฮึ สุดหล่อเป็นไงล่ะแดด เจิดจรัส แดดเจิดจรัสเลย แดดแรงมากเลยลูกมันร้อนมากมายก่ายกองเลยนะ ถ้าหิมะตกเศรษฐีต้องชอบเลยแน่เลยเนาะลูกเนาะ หิมะเมื่อไหร่จะตกนะ แต่เศรษฐีอยากมีความหนาวเหมือนชาว ยุโรปมั่งอะ หิมะขาวขาวขาวเหมือนสีของ เศรษฐีอะ เดี๋ยวแม่เอาขี้มูกออกให้ลูกนิ่ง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 สุดหล่อของแม่อุ้ยขี้มูกดังปิ๊บเลย ดมดูดิ แซ่บไหม <laughs> ขี้มูกหนูน่ะ อยู่นิ่งๆหน่อยแม่ไม่มีมือเลียนี่ โอ้ยหันหน้ามาเต็มเลยลูกอุ้ยสุดหล่อของแม่เอ้ย ไหนเอ้ยเอ้ยเอ้ยหล่อละหล่อละโอเต็มหน้าเลยตอนนี้ อืม ไปมุดเอาอะไรใต้โซฟาตรงนี้เนี่ย หัวขาวหมดเลยเนี่ยแม่ดูหูที่จกปกไหม หรือเซ็ตผม จกปกปะเนี่ย สุดหล่อ สุดหล่อมานั่งมองนกเหรอ นกจะมีเหรอแดดแดดแรงขนาดนี้ลูก กัดแล้วน่ะ กัดไปทั่วแล้วน่ะ เดี๋ยวได้หล่นเดี๋ยวได้หล่น หล่นนะตบไส้แตกเลยนะ นั่นนั่นนั่นเก่งจังเลยเก่งจังเลยไอ้เศรษฐีทำไมเก่งจังเลย หือไอ้ฉีคนเก่งเหรอ ไอ้ชุดหล่อนี่เก่งจังเลยโอ้หล่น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 นะหล่นแล้วนะ หล่นแล้ว พี่จี
เศรษฐีนี่ก็ตามอ้อนแม่จัง อ้อนเอาอะไรเนี่ย ดูน้องมันนี่กับพี่รวยทอง ป่างล่างแข่งกันแล้วนะ ป่างล่างแล้วนะ หืม ป่างล่างแล้วป่างล่างแล้ว รับแล้วรับแล้วรับแล้ว พี่ตีมองอะไร อยากออกเที่ยวเหรอไปไม่ได้หรอกลูก ดูพี่ทองนะ พี่ทองป่างล่างแล้วป่างล่างแล้วไป นอนเรียงกันเป็นสายเลยนะ เรียงกันเป็นสายเลย นี่ เห็นหน้าไม่ได้เลย ขอตลอดรวยทองเนี่ย แล้วทองจะกินอะไร กินอะไรปลาแห้งแม่ก็ให้กินแล้วนะ จะเอาอะไรอีกล่ะ หือ เข้าประตูมาเนี่ยขอตลอดเลยนั่น ขออีกแล้ว เอาอะไรครับ เอาอะไรครับ พูดมาให้มันชัดๆให้มันรู้เรื่อง ไม่งั้นไม่ได้กิน หืมไม่ต้องไปถูถูไถๆตรงนั้น น่ะน้องมันนี่มาอีกคนแล้วน่ะ จุ๊บกันละจุ๊บกันละเอ้ย เอาอะไรว่ามา อะไรครับ อาชองว่ามา ว่ามาเลยครับ ว่ามา อยากกินเยอะๆเหรอ เยอะแค่ไหนหนูจะกินเยอะแค่ไหนลูกอืม อยากกินเยอะๆเลย กินเยอะๆเลย อืม นั่น นั่น